ครับ สวัสดีครับ วันนี้เป็นช่วงเวลาประมาณเกือบสองทุ่มนะครับ ของวันที่ ยี่สิบเจ็ด สิงหาหกห้า นะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมก็จะมาเอานะครับ หมูออกจากตู้เย็นนะครับ ก็ตามที่ผมได้แนะนำไว้กับหลายๆคลิปครับ ว่าเมื่อเราหมักหมูเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอามาแช่ช่องฟิตไว้นะครับ วันนี้ผมจะมาเอาหมูออกครับ นี่ นี่นะครับ เนื้อหมูที่เราหมักไว้เมื่อตอนอ่าช่วงประมาณ สี่โมงถึงห้าโมงเย็นนะครับ ที่เราหมักไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็เอาใส่ถุงแล้วก็แช่ช่องฟิตไว้นะครับ ทำไมต้องแช่ช่องฟิตไว้นะครับ ก็เราก็จะได้ความเย็นอุณหภูมิที่ ที่ ที่ดีนะครับ เนื้อหมูก็จะเกาะตัวหนึบมากขึ้นนะครับ นะเมื่อเราแช่ได้ประมาณสัก สามชั่วโมงละ สี่ชั่วโมงละ หรือห้าชั่วโมงก็ได้นะครับ พรุ่งนี้เราจะต้องเปิดร้านตั้งแต่ ตีห้าใช่ไหมครับ เมื่อเราแช่ไว้ประมาณ สี่ถึงห้าชั่วโมงแล้วนะครับ เราก็จะเอาออกนะครับ เราก็จะเอาออกนะครับ ทำไมต้องเอาออกนะครับ หลายคนอาจจะถามว่าเราใส่ไว้อย่างเงี้ย ตอนเช้าเรามาเปิดแล้วเอาไปเราไปทำอะไรได้ไหม ก็ถ้าตู้เย็นของพี่ท่านไหนนะครับ ที่อุณหภูมิความเย็นที่ไม่แรงมากก็อาจจะแช่ได้ แต่ถ้าเป็นตู้เย็นใหม่ๆนะครับ มันเขาก็จะแข็งเลย แล้วเราก็จะปั้นยากนะครับ ถ้าเราเอาใส่ไว้ช่องนี้นะครับ ถ้าเราใส่ไว้ช่องนี้ เช้ามาเราออกมาปั้น เอามาต้ม มันก็จะแข็ง มันก็จะปั้นยาก แต่ถ้าเราแช่ไว้ประมาณ สามถึงสี่ ชั่วโมง หรือห้าชั่วโมงนะครับ ช่วงประมาณก่อนที่เราจะนอนนะครับ ทุ่มถึงสองทุ่มเนี่ย เราก็มาเอาเขาออกจากช่องฟิตไปไว้ช่องข้างล่างนะครับ โอเคนะครับ เราก็จะเริ่มออกเลยครับ เราก็จะมาไว้ช่องข้างล่างนะครับ หาพื้นที่ไว้นะครับ หาพื้นที่ไว้ช่องข้างล่าง หาพื้นที่ไว้ช่องข้างล่าง ช่องตู้เย็นเดียวกันนี่แหละนะครับ แต่เราเอาไว้ช่องพักที่มันความเย็นที่มันไม่ไม่เย็นมาก ไม่เย็นจัดนะครับ คือเขามีความเย็นอยู่แล้วนะครับ เราแช่ฟิตไว้อยู่แล้ว เขามีความเย็นอยู่แล้ว แต่เราพักมาไว้ข้างล่างเนี่ย เพื่อเพื่อไม่ให้เขาแข็งเกินไป เช้ามาเราก็จะได้ปั้นง่ายๆนะครับ โอเค สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงแค่นี้ครับ แล้วพบกันคลิปต่อไปนะครับ สวัสดีครับ